สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการตั้งย่านสัญญาณของรีโมทรุ่น บี อาร์ ซี เจ็ด เอ็ม หกสามห้า เอฟ นะครับ ซึ่งรีโมทตัวนี้ใช้กับเครื่องปรับอากาศแบบสกาย ในกรณีที่ลูกค้าติดตั้งเครื่องปรับอากาศ fan coil unit ที่อยู่ใกล้กัน ทำให้บางทีการเปิดปิดหรือการควบคุมอุณหภูมิของรีโมท เมื่อเรากดเปิดหรือปิดไปแล้วเนี่ยทำให้เครื่องที่อยู่ใกล้กันรับสัญญาณพร้อมกัน ซึ่งอาจจะเป็นไม่เป็นที่ต้องการของลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการตั้งย่านสัญญาณขั้นแรกนะครับ ให้ทำการสไลด์รีโมทลงมาด้านล่างนะครับ หลังจากนั้นเราจะเห็นปุ่มทางด้านล่างซ้ายจะเป็นรูปสัญลักษณ์ดวงตา สัญลักษณ์ทางด้านขวาเป็นรูปฟิลเตอร์ ให้กดสองปุ่มนี้พร้อมกันเป็นเวลา ห้า วินาที เมื่อเรากดครบ ห้า วินาทีหน้าจอจากอุณหภูมิจะเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งกับ A ซึ่งโดยปกติแล้วทางโรงงานจะเซตค่า default มาที่ช่องสัญญาณเลขหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถตั้งช่องสัญญาณจากเลขหนึ่งเปลี่ยนเป็นเลขสองหรือสามได้โดยการกดปุ่มปรับอุณหภูมิขึ้นหรือลงนะครับ ในกรณีนี้ผมสมมุติว่าผมต้องการไปช่องที่สอง ให้หลังจากนั้นเมื่อตั้งเลขได้แล้วทำการกด Reset เพื่อให้ตัวรีโมทรับบันทึกสัญญาณข้อมูลเอาไว้ก่อนนะครับ เมื่อเรากดแล้วหน้าจอจะเปลี่ยนกลับมาที่หน้าอุณหภูมิเหมือนเดิมครับ ในขั้นตอนที่สอง หลังจากนั้นให้เอาเบรกเกอร์ของเครื่องปรับอากาศที่เราต้องการเซตลงก่อนเพื่อป้องกันไฟดูดนะครับ แล้วทำการมาที่แผงเราเมื่อเราเปิดแผง พี ซี บี เราจะเห็นมีเลขหนึ่ง สอง สาม M แล้วก็ S นะครับ ให้เราเขี่ยนะครับที่แผง พี ซี บี มาตรงกับช่องที่เราเซต ซึ่งในรีโมทผมเซตไปที่เลขสอง ให้เลื่อนมาตรงที่เลขสองนะครับ หลังจากนั้นก็เอาเบรกเกอร์ขึ้น ตกลงว่ารีโมทตัวนี้กับเครื่องปรับอากาศที่เราเซตที่แผงแล้ว มันจะใช้สัญญาณร่วมกันนะครับ ขอบคุณครับ